The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ @thehuntshop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
เฮ้ยถึงแล้วครับ เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชม ทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่ผมพี่น้ำคนเดิมต้อนรับเข้าสู่เกม Guardian Tales นะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ในช่วงแอบส่องเซิร์ฟเกาหลีนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าเซิร์ฟเกาหลีอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในหน้าเซิร์ฟ ไม่ใช่ดิ <laughs> อยู่หน้าเว็บไซต์ของทางเซิร์ฟเกาหลีแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าอัปเดตในวันที่ 22 ก็คือวันนี้นั่นเองแต่มันจะอัปเดตประมาณทุ่ม 2 ทุ่มนะครับ ซึ่งผมทำงานไปแล้ว <laughs> ทำงานแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มาทำอีกนะครับ ก็จะอัปเดตสรุปตอนนี้เลยแล้วกันเนาะแล้วมันอัปเดตมาเราค่อยไปว่ากันอีกทีว่าในตัวเกมเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ <coughs> มาดูดีกว่านะครับผมเขาบอกว่าอันเนี้ยเริ่มตั้งแต่วันที่ 21 แล้วนะ คือเริ่มแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมเวลา 16 นาฬิกาเพิ่มเนื้อหาไอเทมนะปราสาทลอยฟ้านะครับ เนื่องจากวิธีการผลิต SP ของปราสาทลอยฟ้ามีการเปลี่ยนแปลงเวลาการผลิตนะครับปราสาทลอยฟ้าจะถูกรีเซ็ต นะครับผม อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ปรับปรุง soul point ของปราสาทลอยฟ้าเนี่ยคือยังไงปรับให้เยอะขึ้น หรือปรับให้น้อยลง ประมาณนี้ผมว่ามันต้องเอา soul point ไปแลกอะไรสักอย่างหนึ่งแน่เลย <laughs> เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับผมแล้วก็วันที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับ ปรับเปลี่ยนเนื้อหาหมุนเวียนชุดฮีโร่นะครับผมก็จะเพิ่มในส่วนของชุดซาฟิล่ามานะครับ แล้วก็จะเพิ่มในส่วนชุดเลด้วย ไม่รวมนี่คือไม่น่าจะมีในส่วนของคอลเลกชันนะครับ ส่วนเพิ่มเนี่ยน่าจะเป็นคอลเลกชันเนาะ เนี่ย มันมีเพิ่มนะครับผมแล้วก็ไม่รวมอะไรเนี่ยนะ ของเรกับของซาพิล่านะครับผมประมาณนี้เครื่องแต่งกายนะครับ เพิ่มเข้ามานะครับผม และเมื่ออัปเดตวันที่ 22 นะครับฮีโร่อุปกรณ์จะปรับเปลี่ยนนะครับเสียงนะครับเพิ่มเสียงภาษาอังกฤษของยูน่านะครับผม เพิ่มเสียงภาษาอังกฤษของ นิยาย novel นะครับ Day of the Dead นะครับผม แล้วก็เพิ่มเสียงญี่ปุ่นของผบ.1 นั่นเองนะครับ การแก้ไขข้อผิดพลาดนะครับใน อะไรวะเนี่ย ปรับปรุงเอฟเฟกต์หายจากธรรมชาติจะสอาวุธยับยั้งการพัฒนาบนโลกสิ้นสุด อันนี้น่าจะเป็นอาวุธยูน่านะครับผมน่าจะเป็นอาวุธยูน่านะครับ อันนี้คือความคิดเห็นผู้พัฒนาเราจะไม่อ่านนะครับ อ่านได้คร่าวๆก็คือเขาเอานี่ครับผม Dragon นะครับ Dragon Kingdom Arena นะครับผม Dungeon Kingdom Arena ผมอ่าน Dragon โอเค Dungeon Kingdom Arena นะครับ เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผม อันนี้คือความคิดผู้พัฒนาเลยนะ อย่างไรก็ตามนี่ยังเป็นเนื้อหาใหม่ที่คุณสัมผัสความแก่นบริสุทธิ์ของฮีโร่ได้ ก็ทรงจะคล้ายๆกับกิจกรรมของบาลีอะครับผมที่เอาปีโน่อะชุดปีโน่ <laughs> เหมือนชุดปีโน่ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นในส่วนของรูปแบบการต่อสู้ที่เรียบง่าย แต่เราหวังว่าจะเป็นเนื้อหาที่อัศวินและสัมผัสการเติบโตของอัศวินเป็นอย่างมาก เนื่องจากเนื้อหานี้จะหมุนเวียนไปตามปฏิบัติการของปฏิบัติการขุดอุกกาบาตโคจรหมุนเวียนคืบหน้า อ๋อ เฮ้ย อันนี้ก็เหมือนกับว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะมีแค่ขุดอุกกาบาตตีบอส ขุดอุกกาบาตตีบอส อันนี้ก็จะเอามารวมหมุนเวียนในขุดอุกกาบาตตีบอส แล้วก็ Dungeon Kingdom Arena ขุดอุกกาบาตตีบอสอะไรประมาณนี้ นะครับผม อ่ะฮะ ทีมงานกำลังพัฒนาอยู่นะครับ หวังว่าจะสนุกกับ กิจกรรมใหม่นะครับผม เป็นกิจกรรมของกิลเหรอ ในกิลนะครับผมในกิล โอเค ประมาณนี้ นี่เลย นะฮะ เป็นกิจกรรมในกิลใช่ไหมในกิลนี่แหละนะครับ เนื้อหากิลใหม่นะครับผม Dungeon Kingdom Arena Beta ถูกเพิ่มเข้ามาในวันที่ 2 มีนา ก็คือวันที่ 2 เลยนะ แต่ว่าซีซั่นหนึ่งเนี่ยก็จะหมด วันที่ 8 เหรอ อ๋อมี 7 วันนะครับผม มี 7 วันนะครับผมก็ คล้ายๆกันเลย guild raid 7 วันขุดอุกกาบาต7 วันไอ้นี่ 7 วันอะไรประมาณเนี้ย รับรางวัลได้จนกว่าไอ้นี่จะปิด ก็ มันเป็นยังไงวะเนี่ย Dungeon Arena แล้วก็เอาหินไปแลกของแน่เลย เหมือนตอนปีโน่เนาะ สนามกีฬาจะจัดขึ้นสลับกันกับปฏิบัติการขุดอุกกาบาตในเวลา 1 สัปดาห์ ในช่วงนอกฤดูกาล guild raid ก็คือถ้าไม่มี guild raid ก็จะมีไอ้นี่เข้ามา ถ้าไม่มีไอ้นี่ก็จะมีอุกกาบาตเข้ามาอะไรประมาณนี้ การต่อสู้อัตโนมัติจะเกิดขึ้นในเวลา 90 วิกับสลาม ซึ่งมีจุดอ่อนและคุณสมบัติท่านแน่มึงเอาสลามมาอย่างนี้ แสดงว่า ไอ้นี่กับมิมูรุสินะ <laughs> โอเค เมื่อใดก็ตามที่คุณพิชิตการท้าทายรายวันหรือครั้งแรกหรือทำลายสถิติที่ดีที่สุด คุณสามารถป้อนคำศัพท์ประจำวันของคุณในหน้าต่างผลพันธ์ คำพูดประจำระหว่างการต่อสู้ คำพูดประจำเหรอ อ๋อ ไม่เห็นภาพเลยครับ ไม่เห็นภาพเลย เดี๋ยวเราอัปเดตพรุ่งนี้แล้วค่อยมาว่ากันอีกที ค่อยมาว่ากัน คุณสามารถรับรางวัลได้เพียง1ครั้ง แค่เล่นวันละครั้งเหรออ๋อคุณสามารถเข้าร่วมได้ทุกวันใน guild raid ประมาณนี้ไงอ๋อนี่ไงวันละครั้งวันละครั้งวันละครั้งอะไรประมาณนี้ป่ะ โอเคโอเคเฮ้ยผมมองเห็น UI มันเปลี่ยนนะเนี่ย UI เปลี่ยนนะเนี่ยมันแน่ เหรียญ arena มอบให้โดยเพิ่มคะแนน arena ที่สมาชิกกิลด์ทุกคน ได้รับช่วงกิจกรรมเหรียญ arena สามารถแลกสินค้าได้นะครับผม ไปแลกได้ที่จุดเปลี่ยนอันเนี้ยคือยังไม่รู้ว่าแลกอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวรออัปเดตนะครับแล้วก็บอสรัดขยายเป็นเลเวล100นะครับตามที่ผมเคยพูดเอาไว้นะครับปรับระดับของบอสความยากสุดท้าทายของด่าน3แล้วคะแนนที่สะสมจะถูก ปรับลดลงนะครับถูกปรับให้ตรงกับระดับที่ปรับโอเค ก็คือจาก95เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็น100นะครับผมประมาณนี้ รางวัลจะถูกเพิ่มขึ้นเมื่อบรรลุเป้าหมายเพิ่มฟังก์ชันทดลองไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไปความยากระดับ95ที่มีอยู่ ความยากระดับนี้จะเปลี่ยนผลพันธ์ก็คือเป็นซีซั่น40นะเป็นต้นไปก็จาก95จะเป็น100เนาะ อันนี้คือวิธีการเปลี่ยนผลิตนะครับ soul point การผลิตจำนวนฮีโร่ที่น้อยที่สุดตามประเภทลอยตัวที่อยู่เดิมเปลี่ยนก็คือการผลิตและระดับโรงแรมต่ำสุดในบรรดาการผลิต ลอยน้ำอ๋ออันนี้คือยึดถือโรงแรมเป็นหลักเนาะ ถ้าเลเวลโรงแรมสูงก็ผลิตได้เยอะอะไรประมาณนี้ใช่ไหม วิธีการสร้างโบนัส SP 3 เท่าโดยมีความน่าจะเป็น 10% วิธีการสร้าง SP 3 เท่า100% เลยเหรอ ตามสัดส่วนของโรงแรมโอเคก็คืออ้างอิงโรงแรมเป็นหลักเลยอันนี้ ฮะ ปรับเปลี่ยน soul point ต่อชั่วโมง ไปเลยแล้วกัน soul point มันไม่จำเป็นสำหรับเราแล้ว <laughs> เพิ่มตั๋วเก็บเกี่ยวลอยน้ำสามารถเก็บเกี่ยวปราสาทลอยน้ำที่โรงเตี๊ยมเพิ่มตั๋วลอยน้ำจะได้โอเคมีตั๋วเพิ่ม soul point ด้วยเหรอ ก็ได้นะ guild raid นะครับระดับจู่โจมบอสกิลขยายขึ้นเป็นระดับ100นะครับผม บอสระดับ96ก็จะเปลี่ยนเป็น100มีค่าป้องกันเท่ากับบอสเลเวล94พลังชีวิตบอสเพิ่มระดับ100จะเพิ่มเป็น400ล้าน <laughs> ปกติ350ล้าน นะครับแล้วก็ co-op ป้องกันนะครับ อันนี้คือของใน co-op เนาะปล่อยไปเลยแล้วก็ชุด costume นะครับผม costume collection นะครับนี่ที่มานะครับผมเป็นแนว โจรสลัดนะเท่ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็จะเพิ่มในส่วนของ super costume นะครับ Dark Hunter คารัมนะครับแล้วก็Space อะไรวะ Space at Marina นะครับผม โอเค ก็คือน้องมารีน่านั่นแหละนะครับ น้องมารีน่ากับคารัมนะครับ2ตัวก็จะเพิ่มเข้ามานะครับ ใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็เอาได้สายรุ้งนะครับ มาซื้อได้นะครับ เศษได้นี่มาซื้อได้เลย นะครับ ผมก็มีเพียบแล้วล่ะนะไอ้ได้อันเนี้ยแม่งไม่เอาไปทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ <laughs> แล้วก็เพิ่มการ์ดด้วยนะครับผมเพิ่มการ์ดที่สามารถซื้อได้ด้วยทองนะครับ การ์ดเจ้าหญิงฉลองครบ 1,000 วัน นะครับผม 1 ปีมี 350 วัน เกมพัฒนามา 3 ปีแล้วก็รวมๆกันแล้วก็ตอนนี้เกมเขาบอกว่าตอนเนี้ยครบ 1,000 วันแล้ว สามารถเอาทองมาซื้อได้ในราคา 60,000 ทองนะครับ ซื้อได้ที่ร้านค้านะครับ แถบอุปกรณ์ ใครอยากได้ก็มาซื้อกันผมไม่รู้ว่าเป็นการ์ดอะไรเนาะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน แล้วก็แก้ไขข้อผิดพลาด เวอร์ 18-3 มีปัญหาบาบาบาอย่างนี้ผ่านไปแล้วกัน อันนี้คือการแก้ไขนะครับ แล้วก็นี่แพ็กเกจนะครับที่เอามาขาย นะครับ ถ้าเป็นวอลเราจะข้ามนะ แต่ถ้าเกิดเป็นอัญมณีเราจะหยุดอ่านนิดนึงนี่อัญมณีนะครับ 5,000 อัญมณีนะครับ มีระยะเวลารับก็คือ 7 วันนะครับผม10 ตัวเลือก หินรีออฟนะครับผมกล่อง dungeon ก็คือกล่องหิน Awakening นะครับผมทอง หินปลุกพลังในตำนานหินปลุกพลังก็คือหิน Awakening นะครับผมก็คือหินสีรุ้งอ่ะหินสีรุ้งหิน3สีนี่แหละ หินสีรุ้งนะครับ แล้วก็ EXP นะครับรีโมทอัญเชิญ10นะครับ แล้วก็หินล็อกออฟ10 อันอันบนหินรีนะ อันล่างหินล็อกนะครับ 5,000 ยังมีถามว่าคุ้มไหม จริงๆไอ้อันเนี้ยไอหินรีกับหินล็อกมันเอามาขาย20 20มันเท่าไหร่วะ 5,000 หรือ 3,000 วะ <laughs> แต่ว่ามันมีกล่องสุ่มมีอะไรมาด้วยมัน รีโมทอีก รีโมทนี่ก็ตีไป 2,700 เพชร นะครับที่เหลือก็ 2,000 2,300 ไม่คุ้มนะไม่คุ้มเท่าไหร่ นะครับแล้วก็แพ็กเกจกาแฟไม่มีสิ้นสุดสามารถซื้อได้อันนี้แพงเลยนะครับแต่ว่าจะได้กาแฟแบบอภิมหาศาลเลยนะ กิจกรรมรายละเอียดดูที่กระดานข่าวสาร แล้วก็ กิจกรรมเรียกอัญมณียืนยันการชำระเงินเกี่ยวกับต้นฮีโร่พิเศษระดับมหากาพย์แน่นอนอ่ะอันนี้ก็คือนะครับผม กล่องการันตีนะครับโดยใช้เพชรเติมซื้อนะครับผมอันนี้คือกล่องการันตีนะ กิจกรรมเรียกอัญมณีที่ยืนยันการชำระเงินแล้วคือเราต้องเสียตังค์ซื้อและใช้เพชรแคชซื้อนะครับผมก็คือเมื่อเรียกอัญมณีชำระครบ10 ครั้งก็คือสุ่ม1รอบ10 ตัวการันตีออกอาวุธ epic หรือออกฮีโร่ระดับมหากาพย์แน่นอน นะครับผม มาผมพูดกลับกันใช่ไหมปกติมันต้องอาวุธมหากาพย์และฮีโร่แบบ <laughs> อ่ะช่างมันละกัน แล้วก็อันนี้มาอีกแล้วนะครับ Heaven Host Marble นะครับผมมาให้เล่นกันอีกแล้ว <laughs> มาให้เล่นกันอีกแล้วนะครับผมหินอ่อนลอยน้ำนะก็ดีครับผมก็ดีมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ คุณสามารถใช้คะแนนนะครับมาแลก ของรางวัลต่างๆได้นะครับ โดยการทอยเต๋านั่นเองนะครับผม แล้วก็บูธหินวิวัฒนาการนะครับผม สำรวจสกุลเงินกับหินวิวัฒนาการนะ อันนี้เลยนะครับผม การอัปเดตภารกิจกิจกรรมบูธจะนำไปใช้กับเนื้อเรื่องการหา การสำรวจสกุลเงินกับหินวิวัฒนาการสำรวจสกุลเงินเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร นะครับเพราะว่าปกติเนี่ย ถ้าเกิดมันบูธในส่วนของ dungeon เงินเนี่ยมันจะเขียน dungeon เงินตรากับ dungeon หิน Awakening นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ dungeon เงินตรากับ dungeon หินวิวัฒนาการ มันจะเขียน dungeon เงินตราแต่นี่มันเขียน dungeon สำรวจสกุลเงินกับหินวิวัฒนาการ นะครับผมว่ามันน่าจะอันเดียวกันแล้วเนี่ย dungeon เงินตรากับ dungeon หินวิวัฒนาการ <laughs> แต่ว่าภาษาเกาหลีภาษาไทยมันแปลแบบนี้ไงมันก็เลยแบบนั่นแหละ dungeon เงินตรากับ dungeon หินวิวัฒนาการนะครับผมใครที่อยากจะเก็บของ อยากจะเก็บของที่ยังไม่เคยมีอ่ะรีบเลยเพราะมันคูณ2นะครับส่วนใครที่มีตัวละครแล้วยังเก็บเศษไม่ครบ dungeon หินวิวัฒนาการคูณ2นะครับผมกาแฟอัดเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องกลัว ยังไงคุณก็ได้ ประมาณนี้ การโจมตี การโจมตีกิลแขกไม่รับเชิญวันที่24อ๋อโอเค การเล่นพาร์ทเป็นไอชานะครับผมแล้วก็ชุด costume นะครับอันนี้เลยอึมฮาบอกเลยว่าเฮ้ย อึมฮานี่มันน่าโดนจัดๆแล้วบอกเลยนะว่า4ตัวนี้นะครับเป็นเซ็ต costume collection นะ แต่ไม่รู้ว่า buff คืออะไร <laughs> ไม่รู้ buff คืออะไรนะครับนานๆจะมาทีนะคอลเลกชันเนี่ยถ้าเกิดมันมามันมีได้โปรดนะครับซื้อเก็บไว้นะครับผมจะได้เป็น buff ให้เรานะครับ อันอื่นก็ เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะ ต่อไปนะครับผม ในส่วนของ costume อาวุธนะครับประมาณนี้ มีแค่นี้แหละนะ อึมฮาชุดโจรสลัดนะครับแล้วก็ถือนี่เข้าท่าดีว่ะ <laughs> เสียเพชรอีกแล้วนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการแอบส่องการอัปเดตใน ช่วงที่2นะเพราะว่าผมสลัดช่วงที่1ไปเพราะมันไม่มีอะไรเลยนะครับส่วน ตู้เลทนะครับที่มันมาในการอัปเดตในครั้งนี้นะครับของเซิร์ฟเกาหลีก็อันนี้เลยนะครับใครที่ยังไม่มีนะครับ มาเอาได้เลยนะครับก็จะมีในส่วนของ โซฮีชายทะเลนะครับอึมฮานะครับผมแล้วก็ตัวนี้ชื่ออะไรวะลืม วินหลิง วินหลิงต้องนึกหน่อยต้องนึกนานหน่อยนะครับผมสุดท้ายก็น้อง A72 นะครับผมบอกเลยว่า ใน4ตัวเนี้ยตัวที่น่ากดที่สุดก็คืออึมฮานะครับผมอึมฮาน่ากดที่สุดนะครับเพราะ1ผ่านด่านได้ตีบอสได้อะไรได้ arena ได้นะครับครบเครื่องนะครับ เอาไปใช้งานได้ล่ะเอาง่ายๆส่วนโซฮี arena ก็ดีนะครับดีเลย arena นะเพราะว่าต้องพูดอย่างนี้ โซฮีชายทะเลเนี่ย ถ้าเกิดเอามาเล่นจริงๆอ่ะให้คิดซะว่ามันเป็นเบส ไร้ธาตุ <laughs> มันเป็นเบสไร้ธาตุเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเหมือนเบสเลยนะแตกต่างกันที่ buff นิดๆหน่อยๆครับคือ1ตี ตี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 เพิ่มโล่ให้ตัวเองนะครับผมแล้วก็ ข้อดีก็คือมันจะไปตีตัวเหมือนเบสเลยตีตัวตีระยะไกลก่อนนะครับถ้าเกิดอยู่ในโคลอเซียมนะถ้าเกิดเอาเล่น arena เนี่ยอุ้ยสนุกเหมือนเบสเลยนะครับอึมห้านะครับโพโซฮีนะครับส่วนวินหลิงกับ A72 ใครจะเอาก็แล้วแต่นะผมแนะนำเป็น2ตัวนี้เนาะก็ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ คลิปในวันนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้บ๊ายบายครับ